วันนี้ดิฉันก็พาเดินทางมาที่ภูเก็ตนะคะ มาย่านเมืองเก่าของภูเก็ต ใน downtown ของภูเก็ตที่เขาเรียกว่า old town นั่นเองนะคะ มาตามหานะคะร้านคาเฟ่ดังร้านหนึ่งนะคะ ซึ่งเก่าแก่มาก ดิฉันก็เสาะแสวงหากันน่าดูเลยทีเดียวก็เดินทางเดินไปเรื่อยๆ ร่วม สอง กิโลนะคะ เขาบอกว่าให้เดินตรงไปจับ จี พี เอส ไป ในระหว่างทางดิฉันก็เจอร้านคาเฟ่สวยๆ น่ารักน่ารักเยอะมาก มากกว่า สิบ ร้านนะคะ แต่ดิฉันก็ไม่สนค่ะ เพราะว่าจุดมุ่งหมายของเราก็คือร้านนี้นั่นเอง ข้างหน้าของเราคือร้านโกเปียเตียมนะคะ ถัดจากร้านโกเปียเตียมก็เป็นไชน่าอิน ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางของเรานั่นเองค่ะ ชื่อก็บ่งบอกถึงความชัดเจนและเป็นเอกลักษณ์ของร้านอยู่แล้วนะคะ เราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะไชน่าอิน นี่เลยชัดเจนค่ะ เราเดินเข้าไปกันเลยดีกว่า ร้านตกแต่งด้วยสไตล์จีนโบราณนะคะ แบบดั้งเดิมมีความเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์มากๆ และดูที่กำแพงเลยนะคะ มีรูปราชวงศ์นะคะ หลายท่านนะคะ รวมถึงนะคะ คิงของสเปนนะคะ มาที่นี่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่พลาดที่เราจะต้องมาชิมร้านนี้นะคะ ถ้ามาภูเก็ต ดิฉันก็สั่ง signature ของร้านเลยค่ะ จัดไปขนมก็น่ากินเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ และในระหว่างที่รอออเดอร์ เราก็จะเดินทางเข้าไปดูข้างในร้านนะคะ ของเก่าตกแต่งมากมายมาก อายุหลายร้อยปี และดิฉันก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะแอบส่องที่นั่งของกษัตริย์สเปนนะคะ ในสมัยก่อน เราก็มาดูกันต่อเลยค่ะ ดิฉันมีความชื่นชอบมาก รองเท้าเกียร์สีแดงเขาวางเรียงขึ้นไปจนถึงชั้นสองนะคะ เอาละค่ะ ขนมของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะคะ น่าทานมากๆ รู้ไหมมื้อนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ขนมและน้ำชาที่เป็น signature ของร้านก็จบทริปเท่านี้ค่ะ